สวัสดีครับท่านที่ติดตามทนายไทอิสานอยู่ในหมวดจ่มใส่จอ พ้อกันมื้อนี้เป็นวันอังคารที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เวลาก็เกือบ 6 โมงแลงแล้วครับ ก็ย้อนว่ามีผู้ ผมขออนุญาตใช้คำว่าผู้ติดตามเนาะ เพราะว่าผมลงคลิปไปยามใดก็มีผู้ติดตามหรือเพิ่นอ่านเพิ่มขึ้นสู่ครั้งครับ ทุกครั้งเลย จากแรกๆ ผมลงไปแบบนี้แหละครับ คลิปประมาณ 12 13 นาทีเนี่ย มีคนเบิ่งผู้เดียว ครั้งที่ 1 ที่ 2 ต่อมาก็มีสามคน เบิ่งสามคน แล้วก็หยับขึ้นมาเรื่อยๆ ครับ มีครั้งที่แล้วนี่แหละครับ ครั้งที่ 24 มีคนเบิ่งเนาะ 114 คนครับ สูงสุดเป็นประวัติการณ์ ก็เลยเป็นกำลังใจให้ผมผู้เว้าเนี่ย สรรหาแนวเอามาเว้าสู่ฟังครับ เป็นกำลังใจอีหลีครับ เป็นกำลังแรงใจ คือจั่งคันฮอดเวลาแล้ว คันบ่มานำเสนอเรื่องประสบการณ์เว้าสู่ฟังนี่ก็คือจั่งบ่แล้วเนี่ยครับ ผมเป็นฝ่ายผมเด้ ผมก็เลยต้องหาแนวมาเว้าสู่ฟังล่ะครับ เพราะว่ามีคนเบิ่งอยู่นะครับ มีคนเบิ่ง คนสนใจอยู่ พ้อกันมื้อนี้เป็นเทื่อ 26 แล้วเด้อครับ สำหรับท่านที่ยังบ่เห็นครั้งที่ 9 ที่ 10 ขึ้นมาเนี่ยนะครับ 9 10 11 12 13 ไล่ขึ้นมาเนี่ย ก็ขอเป็นการบ้านว่าผมสิต้องไปหาวิธีการนำจากช่องยูทูบ เพราะยูทูบ อยู่ในช่องยูทูบนี่มีครบหมดครับ มีครบตั้งแต่ 1 ถึง 25 มื้อนี้ก็เป็นเทื่อที่ 26 แล้วนะครับ พ้อกันมื้อนี้เอาประสบการณ์สดๆ ร้อนๆ จากการเฮ็ดงานเอามาเว้าสู่ฟังครับ ผมไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง จุดผ่านแดนถาวร สะพานมิตรภาพไทยแม่น้ำเหือง อยู่บ้านนากระเซ็ง ตำบลอาฮี อำเภอท่าลี่ จังหวัดเลยครับ เป็นหยังคือไปนะครับ คดีนี้จำเลยผมถูกจับในข้อหาให้ที่หลบซ่อน ซ่อนเร้นนะครับ เพิ่นใช้ภาษากฎหมาย ผมพยายามหลีกเลี่ยง ลาวเอาคนลาวครับ รับขนคนลาวจาก บ้านบุฮม แต่ว่าคนลาวทั้งสี่คนเนี่ย เพิ่นผ่านอยู่จุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยแม่น้ำเหือง ผ่านมาแล้วเพิ่นก็เลยเข้าไปเฮ็ดงานอยู่บ้านบุฮม บุฮมก็อยู่อำเภอเชียงคานครับ บัดนี้งานอยู่บ้านบุฮมหมด แล้วก็มีการติดต่อให้จำเลยผมนี่ล่ะ เป็นคนไทยเนี่ยนะครับ ไปรับแรงงานอยู่บ้านบุฮม ไปเป้าหมายอยู่ที่อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิครับ เพิ่นรับมาทั้งหมดหกคน คนลาวหกคน สองคนน่ะมีพาสปอร์ต สี่คนน่ะมีบัตร เพิ่นเอิ้นบัตรขาว บัตรขาวความเข้าใจก็คือว่า อยู่ในประเทศไทยได้ 2 คืน แล้วก็ต้องไปต่อ นั่นคือความหมายแปลว่าเจ้าจะต้องอยู่ในเขตจังหวัด เจ้าอยู่จังหวัดใด ก็อยู่ในเขตจังหวัดนั้น ข้ามจังหวัดนะ มีความผิดทันทีนะครับ จำเลยผมไปรับคนลาวอยู่บ้านบุฮมหกคนไปเป้าหมายอยู่อำเภอแก้งคร้อ ระหว่างที่เดินทางไปฮอดอำเภอชุมแพ เพิ่นมีด่านตำรวจครับ เพิ่นก็เลยตรวจค้น จำเลยผมใช้รถตู้ทึบ รถตู้ทึบก็คือรถกระบะที่เพิ่นต่อโครงขึ้นไป แล้วก็ใส่เหล็กนะครับ ใส่เหล็ก ใส่อลูมิเนียม บัดกรีล้อมรอบทึบ บ่เห็นด้านนอก ด้านนอกมองเข้าไปบ่เห็น ข้างในมองออกมาก็บ่เห็นนะครับ พอจำเลยเจอด่าน จำเลยผมเป็นคนไทยเฮานี่แหละครับ ก็เจอด่านตำรวจตรวจก็ขอเบิ่งบัตรของคนลาวครับ คนลาวสองคนมีพาสปอร์ตแยกออกไปนะครับ คนลาวสี่คนเนี่ย เพิ่นมีบัตรขาว บัตรขาวก็คือจั่งผมบอกสู่ฟังอะครับ ว่าอยู่ในเมืองไทยได้ 2 คืน ก็จะต้องกลับไปเปลี่ยน แต่รู้บ่ครับว่าผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมคือมาว่า อันนี้เป็นข้อมูลของผม ถ้าผิดพลาดก็ขออภัย เพิ่นบอกว่า ในบัตรขาวนั่นล่ะ ที่ว่าอยู่ได้ 2 คืนนะ มันสิมีสัญลักษณ์อันหนึ่งอยู่ว่าอยู่ได้เดือนหนึ่งโดยที่ฮู้กัน บ่ฮู้กันนี่ คือต้องเชิงลึกหรือว่าตอดเงาใส่กัน ค่อยฮู้กัน บ่แม่นปรากฏในเอกสารใดๆ เด้ ในเอกสารอยู่ในบัตรขาวนั่นก็จะบอกว่าถ้าเข้ามาวันที่ 1 เจ้าก็อยู่ได้ฮอดวันที่ 2 ครับ วันที่ 3 ก็ต้องกลับไปต่อใหม่ วนๆ อยู่จั่งซี้ เพราะว่าเพิ่นให้มาลักษณะเป็นอยู่ได้ 2 คืน อันนี้ผมได้ข้อมูลมานะครับ ถ้าผิดพลาดก็ขออภัย ก็ติ่งมาแหน่เด้อครับ คอมเมนต์มาแหน่ ในบัตรขาวนั่น คนลาวสี่คนน่ะ เพิ่นบอกจำเลยผม บอกโชเฟอร์นี่ว่าอยู่ได้เดือนหนึ่ง จำเลยผมก็เลยเชื่อ เชื่อว่าอยู่ได้เดือนหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้คำว่าอยู่ได้เดือนหนึ่งเนี่ย นั่นคือประเด็นหนึ่ง ประเด็นหลักตัวหนึ่งก็คือ ข้ามบ่ได้ครับ ข้ามจังหวัดบ่ได้ จำเลยผมผิดตัวนี้เต็มๆ ครับ คือข้ามจังหวัดบ่ได้ ต้องอยู่ในจังหวัดเลย บัดนี้เอาเถอะนะครับ ในขั้นตอนการ ก็เทิงคนลาวแล้วก็จำเลยผมคนขับโชเฟอร์เนี่ยก็ถูกนำโตส่งพนักงานสอบสวน สภ.ชุมแพครับ ก็พนักงานสอบสวน สภ.ชุมแพก็รวบรวมพยานหลักฐาน ให้พนักงานอัยการชุมแพฟ้องต่อศาลจังหวัดชุมแพครับ เพิ่นได้เฮ็ดขอประกันโต จำเลยผมก็ได้รับการประกันโต แล้วก็มาสอบข้อเท็จจริงกันกับผม ลาวให้การปฏิเสธ เพราะว่าลาวบ่มีเจตนา แล้วลาวเบิ่งบัตรจากคนลาวแล้วว่าบ่ขาด ผมให้ข้อเท็จจริง ผมให้ความรู้ประกอบหลักกฎหมายก็คือว่า อันนั้นส่วนหนึ่งนะ แต่ว่าข้ามจังหวัดนี่จั่งใดก็ผิด มันขนข้ามจังหวัดบ่ได้นะครับ ลาวก็มาติดใจอยู่ว่า อันนั้น คนลาวมันบัตรบ่ข้าม บัตรบ่ขาด ประทานโทษ ก็ยื้อกัน ยื้อไปยื้อมา ผมก็ต้องจูนใส่ลาวว่า แม้ว่าบัตรบ่ขาด แต่ถ้าขนข้ามจังหวัด ขน กะมีความผิด ลาวก็เลยว่า ผมบ่ฮู้ข้อเท็จจริงตัวนี้ดอก มันลึกเกินไป ผมฮู้แต่ว่าเบิ่งแต่ว่าบัตรบ่ขาด ผมก็เลยรับขน ศาลนัดสืบพยานวันที่ 9 ธันวาเนี่ยครับ มื้อนี้ผมก็เลย ก่อนมื้อนี้นะครับ ก่อนมื้อนี้ผมขอหมายจากศาลจังหวัดชุมแพ แล้วผมไปรับหมาย แล้วก็ไปรับหมายเพื่อนำไปส่งให้กับหัวหน้าด่านตรวจคนเข้าเมือง ด่านจุดผ่านแดนถาวรสะพานมิตรภาพไทยแม่น้ำเหืองนะครับ ก็เฉพาะในหม่องนั้นนะครับ ผมก็ยังงงๆ อยู่เด้ อันนี้ผมงงผู้เดียวก่อนเนาะ มีด้านเข้าไปหน่วยงานแรก ด้านซ้ายมือเนี่ย ก็จะเป็นของกระทรวงมหาดไทย แล้วคันเข้าไปตรงกลางก็เป็นตรวจคนเข้าเมือง ด้านขวาก็เป็นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองอีกนะครับ แล้วก็มีอีกสองหน่วยงานที่อยู่ในหั้นนะครับ ผมเข้าไปบ่ถึง บ่ทั่ว มันค่ำก่อน เป็นอันว่าผมได้ข้อมูลมาว่า แม้ว่าลาว อันเดียวกันนั่นแหละครับ ที่ผมบอกไปก่อน แม้ว่าลาวบอกว่าลาวบ่ได้มีเจตนา แต่มันก็ผิดแล้วล่ะ เพราะว่าข้ามจังหวัดเนี่ย จั่งใดก็ผิดนะครับ ผมก็จะต้องปรับจูนความข้อเท็จจริงเนี่ยครับ มาใส่จำเลยว่า หลักฐานเฮาคือจะไปบ่ได้แล้วนะครับ ที่จำเลยให้ข้อมูลข้อเท็จจริงผม แล้วจำเลยอยากได้ก็คือว่า บัตรผ่านแดนที่คนลาวทั้งสี่อ้างว่ามันบ่ทันได้หมดเนี่ย ตอนถูกจับน่ะ เอาให้ตำรวจครับ เอาให้ตำรวจชุดจับไป ลาวอยากได้ตัวนี้ล่ะ ลาวก็เห็นว่ามันบ่ขาด อันนี้ลาวเบิ่งนะ แต่บัดนี้ผ่านแดน ตำรวจตรวจคนเข้าเมืองบ้านนากระเซ็งนี่ เพิ่นว่า เบิ่งตามคำฟ้องของผม เอาคำฟ้องอันของศาลจังหวัดชุมแพให้เบิ่งนะครับ เบิ่งตามคำฟ้องแล้วก็เบิ่งในข้างในของเนื้อหาคำฟ้องนั้น ผิดแล้วล่ะครับ จั่งใดก็ต้อง เพราะว่าข้ามจังหวัดบ่ได้ ผมก็สิได้เอาตัวนี้เข้าไปคุยกับจำเลยผมใหม่ว่า เฮาจั่งใดเฮาก็มาเจอข้อหาข้ามจังหวัด เฮารับสารภาพซะนะครับ อันที่ว่าให้ผ่าน ให้นอน 2 คืน ให้อยู่ในเมืองไทยได้ 2 คืนนั่น ตอนที่คนลาวให้เนี่ย เพิ่นให้ทั้งบัตรขาดแล้วก็บัตรบ่ขาด เพราะฉะนั้นบัตรที่เพิ่นแต่ละคนน่ะเฮ็ดเป็นมัดเป็นมัดไว้นะครับ เป็นแอบเป็นแอบ สี่แอบของแต่ละคนน่ะ บัดนี้บ่มีอยู่กับเฮา เพราะว่าตำรวจเพิ่นเอาไว้หมดแล้ว เพิ่นก็เอาใบที่มันขาดนั่นล่ะครับ มาฟ้อง เฮาก็เลยบ่มีหลักฐาน แล้วบัดนี้อันที่ว่าบ่ขาดเนี่ย มาเบิ่งกับด่านตรวจคนเข้าเมือง เพิ่นก็บอกว่า อยู่ได้ 2 คืน ถ้าเจ้าไปรับอยู่บ้านภูโฮมเนี่ย อย่างน้อยเพิ่นสิอยู่คืนหนึ่งหรือ 2 คืนแล้วล่ะ แล้วเจ้าถูกจับยามมื้อคืน จั่งใดมันก็ข้อเท็จจริงตัวนี้มันไปบ่ได้แล้ว คือต้องสันนิษฐาน มีเป็นข้อสันนิษฐานว่าขาดแน่ๆ นะครับ แล้วก็มาชนข้ามจังหวัดอีก ผมได้รับข้อเท็จจริงนี้มา ผมก็เลยสิต้องเอาเรื่องเนี่ยไปเว้ากับจำเลยผม ลาวสิมีความเห็นว่าจั่งใดนะครับ ถ้าเห็นก็เปลี่ยนคำให้การเป็น ถ้าเห็นด้วยกับผมนะครับ เปลี่ยนคำให้การเป็นรับสารภาพ ก็ไปลุ้นเอาว่า ศาลเพิ่นสิเมตตารออาญาบ่นะครับ เว้าวนไปวนมา เพราะว่าผมหิวข้าวหลายครับ เพิ่งมาฮอดบ้าน แล้วก็ฟ้าวกินข้าว แล้วก็ย้านมันมืดมันค่ำก่อน ย้านบ่ได้เอาเรื่องราวต่างๆ มาเว้าสู่ฟัง กินข้าวอิ่มครับ ตอนนี้กินข้าวอิ่ม แล้วก็ด้วยความหิวก็เลยกินหลายโพดนะครับ แล้วก็มาเว้าตอนนี้ แล้วก็ฟ้าวกำลัง ท้องฟ้ากำลังมืดครึ้ม มืดครึ้มแล้วก็หนาวครับ หนาว หนาวเย็น หนาวสะบั้นเลยล่ะนะครับ บ้านพ่อลุงแม่ป้าเป็นจั่งใดสภาพอากาศ ก็คอมเมนต์มาเว้าสู่ฟังใน จังหวัดเลยหนาว หนาวทั้งฝนครับ หนาวหลาย แล้วก็มีฝนตกหมดมื้อครับ ย้อยป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่หมดมื้อ ถ้าสภาพเป็นจั่งซี้ก็คิดเหลือโตนผู้ที่กำลังเอาข้าวนะครับ ส่วนใหญ่เลยกำลังเอาข้าวเอาน้ำ แล้วก็ถ้ามาเจอฝนอากาศความชื้นแบบนี้นะครับ ฝนหย้อยอยู่เป็น 3 มื้อ 4 มื้อแล้วเด้อครับ ผมย้านนั่นข้าวที่มันได้ที่แล้วย้านมันงอกครับ เม็ดข้าวที่ได้ความชื้นแบบนี้ เพราะเขาแก่แล้วเด้ เม็ดข้าวที่แก่ได้ที่แล้ว เหลืองสุกเหลืองแล้ว บัดนี้ถ้ามาได้ความชื้นแบบนี้ ผมว่าปัจจัยหนึ่งที่เฮ็ดให้เขางอกครับ เสียหายหลายเลยแหละครับ ตัวนี้ก็เป็นตาเหลือโตนพ่อแม่พี่น้องชาวไร่ชาวนาครับ เว้ามื้อนี้มาเว้าไปก็ โอ้ หลายนาทีแล้วเด้อครับ 14 นาทีแล้วครับ ก็สิขอยุติไว้เพียงเท่านี้ก่อน พ้อกันใหม่มื้อหน้าครับ ขอลาไปก่อน ยอดภูบ่บิดก็สิมองสิบ่เห็นแหละครับ ลาไปก่อนนะครับ มื้อนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ